ปิดแล้วไม่เปิดไฟใช่ไหมปิดป้ายไปแล้วพี่
เอาบ้าง ขอโทษนะ ขอโทษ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  อันนี้คือที่ของพี่ปะ เอาเลยค่ะตามสบายค่ะ ได้เลย
อันนี้ไม่ต้องมี
ค่ะ อันนี้ไม่บิวก็ได้อะเลยค่ะ
โดนคนอื่นโดนคนข้างๆก่อน
เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยพี่ลูกเกดค่ะ
สนุกดี ได้มาเลย
พี่ไม่ได้มาแค่เล่นๆค่ะ
ไม่ได้มาเล่น
ส่งผมได้อะ
ๆ
พี่แก้มพี่แก้มสวย น้ำตาจะไหล
ถ่ายเข้าไปลูกผัวไม่สนใจอาถ่าย
ไม่มาพี่ ไม่มี ไม่มีเวลาไปหา
มานี่หมด
แต่ว่าฮอร์โมนดีเนาะ
ประเด็นมันชัด ปรบมือเข้านะคะ แล้วก็ปรบมือนะคะ
เปิดเลย
เด็กๆที่บ้านนะฮะที่เขาเล่น ปั่นกันอะไรนะ อย่าไปทำเองที่บ้านนะครับ
เล่นมาแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้มองไม่เห็น ใครหมดเลย
แต่ที่สำคัญกลัวว่าจะไปโดนเอา จิกร่างกายความจริงแล้วถ้าท่องแกมองเห็นนะฮะเป็นมุกสนุกสนานเท่านั้นเองครับ
โกง
เอาละครับไม่มีอะไรครับ
พี่ รู้จักคีตราชนิพนธ์เพลงในดวงใจราชไหมคะ
รู้จักครับผมครับ เป็นการทำหนังสี่เรื่องจากสี่ผู้กำกับครับโดยได้รับแรงบันดาลใจจากบทเพลงของพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวครับ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
แล้วก็สี่เรื่องสี่ผู้กำกับนะคะก็เลยเชิญมาสี่ศิลปินเลย ฟังเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในช่วงต่อค่ะ
ขอเชิญท่านพบกับกันแก้มตั้มโดมเดอะสตาร์ครับกับเมดเล่สี่บทเพลงพระราชนิพนธ์ในโครงการคีตราชนิพนธ์บทเพลงในดวงใจราชครับ
เอาใหม่คนนี้กรีดเพี้ยนเอาใหม่
ใครกินเพีย
กรีดเพี้ยนเอาใหม่ไม่เอาที่นี่เขาต้องเป๊ะทุกอย่าง
มีน้ำมะนาวไหมคะ มีน้ำมะนาวไหม
ฮะ
เป๊ะเลย มีโน้ตไหมล่ะ
พี่ก็จะไปเดอะสตาร์เหมือนกันแต่เขาจอดรถให้ลงที่เดอะมอลล์
อ๋อ ไปไม่ทันใช่ไหม
ไปไม่ทัน ตรงข้างหน้าหนูมีค่ะรอยเท้าเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวผมอยู่นี่กว่าจะได้ไม่บังพวกคุณดีนะ
ดีค่ะ
แต่ผมขอตรงนี้นะ
ตัวเองมันนี่ก็ได้เนี่ยที่โล่งๆเราตัวเล็กๆก็ไปยุ่งกับเขามานี่เร็วๆมานี่มานี่ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะแยกมาตรงนี้เลยมาพี่ให้อยู่ตรงนี้อนุญาต เนี่ยเห็นเดี๋ยวนางก็หันหน้ามาทางนี้
ทำไมถึงเสียสละวะ
นางก็ไม่ยอมใครเลยนะ นางก็ไม่ยอมกันเลยนะ
พี่หนูขอเถอะ
เขาจะเอาอะไรกันเขา
บากรรมของมือฉันทำ
<laughs>
เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้นไม้พลิก เพื่อประทังชีวิต น้ำทิพย์สาด
เป็นสายพายพลิ้ว ทิวงาม ทั่วเขตคามชื่นทาง ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าไร ยิ่งมั่นใจ รักชาติองอาจครั้น โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัง ก็เพราะปองเธอท้องไทย
ปรบมือค่ะ เนี่ย นางไม่ชอบก็ขัดใจ
ถุงเท้าไปไหนอ่ะ อ๋อ โห ดีดีดี
นี่พอถ่ายจริงต้องกรีดดังกว่านี้นะ กรีดเหมือนแบบว่า ใจยิดเขาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
ใจยินแปลว่าอะไร
No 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 ว้าวว้าวว้าว ไม่อยากโชว์ แฟนคลับดูสดชื่นทุกคนเลยเนาะ นี่ต้องตามทุกวันเลยปะหรือว่าไปบางที่ ทุกวันเลยเหรอ ฮะ ใช่ไหม นี่นะมีอันเดียวใช่ไหม มีเดียวแต่เชียร์ใหญ่
ใหญ่
เชียร์ใหญ่ โอเค ทำที่ไหน
แฟนคลับ
มีอันเดียวมีอันเดียวแต่เชียร์ใหญ่ให้
เยี่ยมมากค่ะ
รู้จัก ขอว่างเลยนะ หนูเชียร์ใครลูกหนูมาทีมใครคะ ทีมลูกเกดเหรอคะทีมลูกเกดหรือทีมลูกเกด
One, two.
เพิ่ม จ่ายค่าตัวฉันด้วย ขอเป็นไส้กรอก เออก็ได้วะ ถ้าไม่มีป้ายนางไม่ให้ยืน ฟังนะเดี๋ยวกรีดก็กรีดนะ แม่แม่พร้อมนะคะ
พร้อมครับ5 4 3
ใครลองกันกรีดเลยนะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ สิ่ง ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโห มกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย ที่คิดไม่ไหวกังวลให้มนต์ฤทัย
หากว่าเงินเป็นคนสนิทคู่เคียงคอ ลงไหลไหลมองกันไป บาปกรรมคงมีสักคน
ชีวิตวิเศษ น้ำทิพย์สาดเป็นสายพายพริ้ว ทิวงาม ทั่วเขตคอนชื่นไทย
ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานว่อง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าไร ยังมั่นใจ รักชาติองอาจไกล โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประใจ ยอมอาสัน ก็เพราะพ้องเถิดพ้องไทย
ที่ยืนขนลุกอยู่ข้างหลังนะคะ
สุดยอดของความไพเราะของบทเพลงพระราชนิพนธ์
บอกเลยนะคะว่านี่เป็นการร้องสดสด
สดสด ประสานสดสดนะฮะที่เห็นคุณแก้มกับคุณโดมตะกี้นี่ประสานที่ประสานสดเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห เนี่ยฮะสี่เรื่องสี่ผู้กำกับนะฮะจากสี่บทเพลงพระราชนิพนธ์นี้ครับพวกเราได้ร่วมแสดงด้วยกัน
อ๋อเปล่าครับ คือพวกเราร้องเพลงครับเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการนี้ซึ่งจริงๆแล้วนอกจากพวกเรา4คนแล้วยังมีอีกหนึ่งคนครับก็คือ พี่ฤทธิ์เรืองฤทธิ์สิริพานิชด้วย
ครับ
วันนี้มากันสี่ท่านนะคะ
ใช่ครับ
ก็เนี่ยนะฮะเรื่องราวของอยากจะเชิญชวน
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยเราไปดูครั้งเดียว แต่ได้ดูถึง 4 เรื่องด้วยกัน
ใช่
แล้วพิเศษสุดๆก็คือเราแจกบัตรฟรี 300,000 ที่นั่งทั่วประเทศด้วย
และนอกจากนั้นนะครับก็ยังจะไปชมกันได้นะครับผมซึ่งวันที่ชมก็จะมีตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 7 ธันวาคมนี้ครับผมที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศไทยครับ
เดี๋ยวนะคะ ชัดๆอีกที 300,000 ที่นั่ง
300,000 ที่นั่งครับผม
เพราะบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะครับผมแล้วก็บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดเนี่ยได้มีโอกาสได้อยากให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสมาสร้างแรงบันดาลใจร่วมกันครับแล้วก็ได้มีโอกาสให้ได้เห็นถึงพระปรีชาสามารถของพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็เข้าไปเลยที่ www นะคะ คีตราชนิพนธ์ .com ค่ะ ไปจองบัตรในนั้นก็ได้ค่ะ
ครับจะบอกว่า 300,000 ที่นั่งที่พวกเราฟังว่ามันน่าตกใจ
ใช่
แต่จริงๆแล้วเข้าไปดูนะฮะระวังนะฮะอาจจะไม่ทันนะฮะ
ใช่เพราะครั้งที่แล้วหมดเร็วมากๆ
หมดเร็วมาก
โครงการนี้เริ่มขึ้นมาเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาแต่ว่ากลับมาอีกครั้งเพราะว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ
คราวนี้ใครได้พลาดต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเลยนะคะ วันที่ 2 ถึง 7 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ ไปร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา และที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับกันแก้มโดมและตั้มเดอะสตาร์ ทีมงานที่ เชิญครับผมครับเชิญครับ สวัสดีครับ
ตั้มหันหน้ามาดิ กิ้งวันนี้เลยกัน
ไหม ไม่เป็นไร